สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BEVER โนเวนนะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะมีความสนุกรูปแบบไหนมาส่งไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ฟากหนึ่งของเมืองยามสายแสงแดดอ่อนส่องลอดหน้าต่างบานสูงในคฤหาสน์ของเรนโซเซจินั่งอยู่บนเก้าอี้โยกริมระเบียงกุมหน้าท้องที่เริ่มนูนขึ้นชัดเจนสีหน้าอ่อนล้าปนวิตกจริตสะท้อนผ่านดวงตา ช่วงหลังมานี้เขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปในอากาศบรรยากาศรอบตัวที่เคยเงียบสงบเริ่มมีแววความระแวดระวังจากคนของเรนโซมากขึ้นกว่าเดิมทุกครั้งที่เดินผ่านโถงหรือแม้แต่เวลาที่ออกมาเดินเล่นในสวนก็สัมผัสได้ถึงสายตาที่คอยมองตาม มีอะไรหรือเปล่าเสียงทุ้มนุ่มของเรนโซเอ่ยถามเมื่อเขาเดินออกมาจากในห้องพร้อมเสื้อคลุมตัวบางในมือ เซจิเหลือบมองอีกฝ่ายก่อนจะหลบตาเล็กน้อยฉันแค่รู้สึกเหมือนกำลังมีบางอย่างจะเกิดขึ้น เรนโซนิ่งไปก่อนจะนั่งลงข้างๆเขาแล้วคลี่ผ้าคลุมคลุมบ่าของอีกฝ่ายอย่างเบามือพวกเราได้รับข่าวว่าดานเต้เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว เซจิชะงักริมฝีปากเม้มแน่นเขารู้แล้วเหรอ เรนโซส่ายหน้าเล็กน้อยยังไม่รู้เรื่องเด็กเขารู้แค่ว่านายอยู่ที่นี่ คำพูดนั้นทำให้หัวใจเซจิเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัวมือวางบนหน้าท้องเบาๆราวกับต้องการปกป้องชีวิตอีกหนึ่งที่กำลังเติบโตอยู่ข้างใน เขาจะไม่ปล่อยฉันไปง่ายๆแน่เสียงของเซจิแผ่วเบา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงต้องปกป้องนายให้มากกว่านี้เรนโซพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งแน่นก่อนจะหันมาสบตาเขาเต็มๆเซจิฉันมีข้อเสนอ เซจิขมวดคิ้วเล็กน้อยข้อเสนอ แต่งงานกับฉันอยู่กับฉันอย่างเปิดเผยในฐานะภรรยาเขาพูดตรงฉันจะรับผิดชอบทั้งนายและเด็กอย่างเต็มที่ไม่ใช่เพราะต้องการเป็นเจ้าของแต่เพราะฉันต้องการให้พวกนายปลอดภัยอย่างแท้จริง เซจิชะงักไปใจเต้นแรงอย่างสับสนเขาไม่คิดว่าจะได้ยินคำพูดนี้จากปากของชายที่เคยเป็นศัตรูเขาไม่รู้ว่าควรตอบว่าอย่างไรไม่รู้ว่าใจตัวเองสั่นเพราะตกใจหรือ หรือเพราะลึกๆแล้วเขาเริ่มรู้สึกว่าบ้านอาจอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เขานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ ค่ำคืนนั้นเซจินอนไม่หลับเลยสักนาทีเดียวคำพูดของเรนโซยังคงวงเวียนในหัวเขาไม่หยุด แต่งงานกับฉันอยู่กับฉันอย่างเปิดเผยในฐานะภรรยา เขาไม่เคยคิดว่าเรนโซจะพูดคำแบบนั้นกับเขาและที่สำคัญกว่านั้นเขาไม่คิดว่าตัวเองจะรู้สึกหวั่นไหวกับมันด้วย แต่ความรู้สึกเหล่านั้นยังไม่ทันตกผลึกความวุ่นวายก็เริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้กว่าที่คิด เช้าวันต่อมาขณะเซจิกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องรับแขกเสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างเร่งรีบแล้วตามมาด้วยชายชุดดำคนหนึ่งที่เดินเข้ามาหาเรนโซพร้อมสีหน้าเคร่งเครียด นายครับมีความเคลื่อนไหวจากฝั่งลูเซียโนพวกมันกำลังเคลื่อนพลเข้ามาทางทิศตะวันตกของเขตเรา เซจิเงยหน้าขึ้นทันทีดวงตาสั่นไหว เรนโซหันกลับมาเห็นสายตาของเขาแล้วก็เดินเข้ามานั่งลงข้างๆอย่างรวดเร็วมือใหญ่จับมือเขาไว้แน่น อย่ากังวลฉันเตรียมรับมือไว้แล้ว มันเป็นเพราะฉันใช่ไหมเซจิกระซิบเสียงแผ่วเพราะฉันดานเต้ถึงตามมาแบบนี้ เรนโซไม่ตอบเขาเพียงแค่ยกมืออีกข้างแตะแก้มของเซจิอย่างแผ่วเบา ไม่ว่ายังไงฉันจะไม่ยอมให้เขาแตะต้องนายได้อีกแม้แต่นิดเดียว เซจิหลุบตาลงมือกุมหน้าท้องแน่นขึ้นเล็กน้อยเขารู้แล้วว่าเวลาสำหรับการลังเลอาจเหลือน้อยลงทุกที ไม่ใช่แค่เขาที่จะได้รับผลกระทบหากแต่เด็กคนนี้ด้วย เขาต้องตัดสินใจและเร็วที่สุด เช้าวันถัดมาอากาศขมุกขมัวไร้แสงแดดเซจิยืนพิงกรอบหน้าต่างในห้องนอนที่เงียบสงบข้างนอกมีเสียงฝึกซ้อมของบอดี้การ์ดดังแว่วมาตามสายลมบรรยากาศที่ควรจะรู้สึกปลอดภัยกลับทำให้เขาอึดอัดอย่างประหลาด เมื่อคืนเขานอนไม่หลับเลยสักนาทีเดียว เขานึกถึงอดีตคำพูดของดานเต้ในวันที่เขาถูกไล่ออกอย่างไร้เยื่อใยกับคำพูดของเรนโซที่เพิ่งได้ยินไม่นานนี้ แต่งงานกับฉันอยู่กับฉันอย่างเปิดเผยในฐานะภรรยา น้ำเสียงของเรนโซไม่ได้เรียกร้องไม่ได้บังคับมันเต็มไปด้วยความมั่นคงและสัญญาที่จริงใจ เขาควรดีใจหรือกลัว เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆก่อนที่เรนโซจะเปิดเข้ามาเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวธรรมดาใบหน้าสงบนิ่งแต่แววตาจับจ้องเซจิไม่วาง ฉันอยากให้เราคุยกันอีกครั้งเรนโซเอ่ยเสียงเบา เซจิหันไปมองแวบหนึ่งก่อนจะเดินไปนั่งลงที่โซฟาอย่างช้าๆมือยังคงวางบนหน้าท้องที่เริ่มใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ฉันรู้ว่านายยังลังเลและฉันไม่โกรธที่นายเงียบเมื่อคืนเรนโซพูดอย่างใจเย็นแต่สิ่งที่ฉันพูดยังเหมือนเดิม เขานั่งลงตรงข้ามดวงตาจริงจังอย่างไม่ปิดบัง ฉันต้องการให้นายอยู่ที่นี่อยู่กับฉันในฐานะคนของฉันและฉันจะดูแลนายกับลูกให้ดีที่สุด เซจิเงียบไปนานแววตาเขามีทั้งความอ่อนแรงความระแวดระวังและบางอย่างที่กำลังแตกออกจากเปลือกแข็ง นายรู้ใช่ไหมว่าฉันไม่ได้กลัวดานเต้แค่เพราะเขาอันตราย ฉันรู้เรนโซตอบทันทีนายกลัวหัวใจตัวเองที่ยังไม่หมดรักจากคนที่ทำลายนายได้ขนาดนั้น เซจิสะอึกเบาๆเหมือนคำพูดนั้นตอกย้ำเข้าไปตรงจุด แต่ฉันอยากให้นายเลือกใหม่ไม่ใช่จากความกลัวหรืออดีตแต่เพราะนายเห็นว่าฉันอยู่ตรงนี้อยู่เพื่อปกป้องและรักนายได้เหมือนกัน ห้องเงียบลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจช้าๆของทั้งสองคน และในวินาทีนั้นเซจิเริ่มเข้าใจว่าทางเลือกที่ยากที่สุดอาจไม่ใช่การหนีจากอดีต แต่คือการยอมเปิดหัวใจให้ปัจจุบันอย่างแท้จริง กลางดึกคืนนั้นท้องฟ้ามืดสนิทไร้แสงดาวเสียงเครื่องยนต์จากขบวนรถยนต์หุ้มเกราะจอดหน้าคฤหาสน์ของเรนโซอย่างเงียบงันคนของสองฝั่งเฝ้าระวังตึงเครียดทั่วพื้นที่ ในห้องรับรองที่ตกแต่งอย่างหรูหราเรนโซนั่งรออยู่ที่โซฟาตัวหลักพร้อมเหล่าลูกน้องสองสามคนยืนอยู่มุมห้อง ไม่นานนักประตูห้องก็เปิดออกพร้อมร่างสูงในชุดสูทดำสนิทก้าวเข้ามาด้วยแววตาเย็นจัด ดานเต้ผู้มากับอารมณ์กราดเกรี้ยวที่ยังไม่จางหาย ฉันไม่คิดว่านายจะกล้าส่งคำเชิญมาดานเต้เอ่ยเสียงเรียบแต่แฝงไปด้วยแรงอารมณ์ ฉันไม่คิดว่านายจะกล้าตอบรับมันเรนโซสวนกลับทันทีน้ำเสียงไม่ลดทอนแม้แต่น้อย ดานเต้เดินมาหยุดตรงหน้าชายอีกคนดวงตาคมกริบประสานกันราวกับไม่มีใครยอมใคร เซจิอยู่ไหนดานเต้ถามตรงๆเสียงกดต่ำราวกับคำรามในลำคอ ปลอดภัยเรนโซตอบช้าๆและเขาจะยังปลอดภัยถ้านายไม่ทำอะไรโง่ๆเขาเป็นคนของฉันดานเต้คำรามเสียงดังกว่าเดิมสีหน้าบิดเบี้ยวไปด้วยความโกรธจัดแล้วเขากล้ากล้าเหยียบย่ำความไว้ใจฉันแบบนี้เหรอ เรนโซยังคงนิ่งสงบแต่ดวงตาคมของเขาเริ่มแข็งขึ้น และเด็กคนนั้นก็ดานเต้กัดฟันแน่นดวงตาแดงก่ำด้วยความเดือดดาลอย่าบอกนะว่าเขาท้องกับนาย เรนโซหรี่ตาลงก่อนจะคลี่ยิ้มบางๆอย่างแนบเนียน แล้วแต่นายจะคิดเขาตอบเสียงราบเรียบแต่ใช่เด็กคนนั้นคือของฉัน ประโยคนั้นทำให้ดานเต้ราวกับถูกแทงกลางอกเขากำหมัดแน่นจนสั่นเสียงคำรามในลำคอดังก้อง เขาทรยศฉันทรยศทุกอย่างที่เคยมีไปเป็นเมียศัตรูแล้วให้ลูกคนอื่นเรียกว่าพ่อ เขาแค่เลือกทางรอดเรนโซผู้เสียงนิ่งในตอนที่นายผลักเขาทิ้งโดยไม่ฟังคำอธิบายเลยสักคำดานเต้ไม่สนคำพูดใดอีกต่อไปเขาถอยห่างออกมาก้าวหนึ่งราวกับพยายามควบคุมอารมณ์แต่ไม่สำเร็จ ไม่มีการเลือกอีกแล้วเสียงของดานเต้ต่ำราวกับเสียงปีศาจเซจิจะกลับไปกับฉันไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม ถ้านายคิดจะบังคับเขาฉันจะเป็นศัตรูกับนายจนลมหายใจสุดท้ายเรนโซเอ่ยเสียงเย็นดวงตาวาววับ สุดท้ายเรนโซลุกขึ้นยืนประจันหน้าดานเต้อย่างไม่เกรงกลัว เซจิจะตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะอยู่กับใครไม่ใช่นายไม่ใช่ฉัน แต่นายควรจำไว้ให้ดีเขาเป็นของฉันตลอดไป ทั้งสองยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดความเงียบหนักอึ้งราวกับพายุที่พร้อมจะถาโถมได้ทุกเมื่อ และการพบกันครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าความแค้นและความรัก เช้าวันถัดมาบรรยากาศภายในคฤหาสน์ของเรนโซเงียบงันกว่าที่เคยเป็นราวกับทั้งอากาศและแสงแดดกำลังร่วมกันเตือนถึงพายุที่กำลังจะมา ภายในห้องพักเซจินั่งเงียบอยู่บนเตียงใบหน้าซีดเซียวจากอาการแพ้ท้องแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความว้าวุ่น เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆก่อนที่หญิงสาวคนสนิทของเรนโซจะเดินเข้ามาพร้อมเอกสารในมือ คุณเซจิ เธอก้มศีรษะอย่างสุภาพแต่ในน้ำเสียงมีความเร่งรีบปะนะอยู่ท่านเรนโซให้ฉันเอานี่มาให้ค่ะ เซจิรับเอกสารมาอย่างลังเลและเมื่อเปิดมันออกสิ่งที่อยู่ภายในคือรายงานการเจรจาเมื่อคืนรวมถึงคำพูดบางส่วนของดานเต้ที่ถูกจดบันทึกไว้ เขาอ่านข้อความที่ว่า ไม่มีการเลือกอีกแล้วเซจิจะกลับไปกับฉันไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม หัวใจของเซจิเหมือนถูกบีบแน่น เขาเขาพึมพำกับตัวเองแผ่วเบาดวงตาสั่นระริก เขาไม่คิดจะฟังฉันเลยจริงๆหญิงสาวยืนอยู่เงียบๆไม่กล้าแทรก เซจิวางเอกสารลงอย่างเงียบเชียบมือกุมหน้าท้องแน่นขึ้นอีกนิด ถ้าเขาจะพาฉันกลับไปทั้งที่ฉันไม่ได้เลือกเสียงเขาแหบพร่างั้นฉันคงไม่มีทางให้เขาทำแบบนั้นได้อีก เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆแววตาแน่วแน่กลับคืนมาในดวงตาที่เคยสั่นไหว บอกเรนโซว่าฉันตัดสินใจได้แล้ว ในวินาทีนั้นเซจิรู้แล้วว่าเขาไม่สามารถเป็นคนที่ยอมให้ใครลากกลับไปโดยไม่สู้ได้อีกต่อไป เช้าวันถัดมาบรรยากาศภายในคฤหาสน์ของเรนโซยังคงเงียบงันแสงแดดยามเช้าสาดลอดผ่านผ้าม่านเข้ามาในห้องรับแขกอย่างนุ่มนวล เซจินั่งอยู่บนโซฟาตัวยาวมือวางอยู่บนหน้าท้องที่เริ่มนูนขึ้นชัดเจนเขานิ่งอยู่นานเหมือนครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ไม่นานนักเรนโซเดินเข้ามาพร้อมถ้วยชาร้อนในมือก่อนจะยื่นให้เซจิอย่างเงียบๆขอบใจเซจิรับมาแล้วจิบชาช้าๆความเงียบอบอวลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เซจิจะเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้น เรื่องที่นายเคยพูดเรื่องแต่งงานเขาเอ่ยเสียงเรียบดวงตายังคงจ้องที่ถ้วยชาในมือ เรนโซชะงักเล็กน้อยก่อนจะนั่งลงข้างๆอืม ฉันไม่ได้ลืมและไม่ได้เมินมันเซจิเงยหน้าขึ้นสบตาอีกฝ่ายด้วยแววตาจริงจังแต่ตอนนั้นฉันยังกลัวกลัวว่าทุกอย่างจะซ้ำรอยเดิม นายไม่ต้องรีบตัดสินใจก็ได้นะเซจิเรนโซพูดเสียงเบาฉันแค่ ฉันตกลง เรนโซเงียบไปทันทีดวงตาเบิกกว้างเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆคลี่ยิ้มบาง จริงเหรอ เซจิพยักหน้าช้าๆฉันไม่รู้ว่าชีวิตหลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่ฉันรู้ว่านายไม่เคยทิ้งฉันแม้แต่วันเดียวและฉันอยากให้ลูกมีคนที่ปกป้องเขาได้อย่างแท้จริง เรนโซจับมือเขาไว้แน่นฉันสัญญาว่าจะปกป้องนายกับลูกด้วยชีวิตของฉัน เซจิมองใบหน้าอีกฝ่ายที่มั่นคงเช่นเคยดวงตาของเขาคลอไปด้วยหยดน้ำใสแต่น้ำเสียงกลับนิ่งแน่ว งั้นก็มาเป็นครอบครัวกันเถอะ คำพูดนั้นทำให้เรนโซยิ้มกว้างขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนเขาค่อยๆโน้มตัวเข้าใกล้มือประคองใบหน้าเซจิอย่างอ่อนโยน ขอบคุณนะเซจิเขากระซิบก่อนจะกดจูบลงเบาๆที่ริมฝีปากของอีกฝ่าย สัมผัสนั้นอ่อนโยนและอบอุ่นแต่ในใจของเซจิกลับเต้นระส่ำเขาหลับตาลงรับจูบโดยไม่ปฏิเสธทว่าหัวใจกลับยังคงตึงเครียดอย่างไม่อาจอธิบายได้ เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกที่แท้จริงของตนในตอนนี้คืออะไรรู้เพียงว่าเขาต้องพยายามมากกว่าที่เคย เพื่อคนตรงหน้า เพื่อเด็กในท้อง และเพื่ออนาคตที่ไม่อาจย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว ค่ำวันเดียวกันนั้นหลังจากแยกย้ายกันไปพักผ่อนเซจิกลับนอนไม่หลับเขายืนพิงระเบียงห้องนอนปล่อยให้สายลมเย็นยามค่ำพัดผ่านใบหน้าแสงไฟจากสวนด้านล่างสาดเงาเลือนรางขึ้นมาบนผนังห้อง เขาแตะริมฝีปากเบาๆอย่างคนยังครุ่นคิด จูบเมื่อเช้ามันไม่ได้แย่มันอ่อนโยนและจริงใจแต่มันก็ทำให้เขารู้ตัวว่าหัวใจของเขายังไม่ได้อยู่ตรงนี้เต็มร้อย ขณะเดียวกันที่อีกฝากหนึ่งของเมืองในห้องประชุมใต้ดินของแก๊งลูเซียโนเสียงแก้วกระแทกกับโต๊ะอย่างรุนแรงทำให้ทุกคนในห้องเงียบกริบ ดานเต้ยืนอยู่กลางห้องใบหน้ามืดครึ้มเต็มไปด้วยเพลิงโทสะแววตาดุดันจนไม่มีใครกล้าสบ ว่าไงนะเขาคำรามเสียงต่ำร่างกายแทบสั่นไปด้วยความโกรธแกพูดว่าอะไรเมื่อกี้ ลูกน้องคนสนิทยกมือขึ้นเช็ดเหงื่อรีบรายงานอีกครั้งด้วยเสียงสั่น ครับมีข่าวจากสายของเราว่าเซจิตกลงแต่งงานกับเรนโซแล้วครับบอส เสียงเงียบดังขึ้นทันควัน เงียบก่อนที่ดานเต้จะปัดโต๊ะตรงหน้าอย่างแรงจนเอกสารและแก้วน้ำกระจายเกลื่อนพื้น เขากล้าทำแบบนี้กับฉันดานเต้คำรามอย่างเดือดดาลหลังจากที่ทรยศไปอยู่กับศัตรูยังมีหน้าตอบตกลงเป็นเมียมันอีกงั้นเหรอ เขาเดินวนไปมาราวกับเสือที่กำลังคลั่งเขากำลังท้าทายฉันใช่ไหมหรือคิดว่าฉันจะปล่อยให้เรื่องนี้จบแบบนิยายรักถูกๆมือขวาคนสนิทก้าวเข้ามาอย่างระมัดระวังเราจะทำอย่างไรต่อดีครับบอส ดานเต้หยุดนิ่งแววตาดำสนิทเย็นยะเยือกราวน้ำแข็ง เตรียมคนเตรียมอาวุธเขาพูดเสียงเย็นจัดฉันจะไปพาเจ้าสาวกลับมาด้วยมือของฉันเอง รุ่งเช้าวันถัดมาบรรยากาศภายในคฤหาสน์ของเรนโซยังคงเงียบสงบแต่ภายใต้ความนิ่งนั้นกลับมีบางอย่างในอากาศที่รู้สึกได้ว่ากำลังเปลี่ยนแปลง เรนโซยืนอยู่ที่ห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์รับรายงานจากลูกน้องที่เดินทางกลับมาจากแนวตะเข็บเขตแดน พวกมันเริ่มเคลื่อนกำลังจริงๆครับชายหนุ่มในชุดดำรายงานดานเต้กำลังเตรียมการเคลื่อนตัวขนาดใหญ่มีทั้งคนและอาวุธหนักดูเหมือนเขาไม่ได้แค่จะมาเยี่ยม เรนโซนิ่งฟังแววตาสงบนิ่งแต่มีแววแข็งกร้าวแฝงลึกอยู่ในแววตา คาดว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าพวกมันจะมาถึง ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงภายใน สองถึงสาม วันครับ เรนโซพยักหน้าเบาๆก่อนจะหันไปทางลูกน้องอีกคน แจ้งหัวหน้าหน่วยทั้งหมดให้เตรียมรับมือขั้นสูงสุดและให้เฝ้าแนวรอบคฤหาสน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับท่าน เรนโซเดินนำลูกน้องสนิทเข้าไปยังห้องทำงานส่วนตัวก่อนปิดประตูลงแน่นหนาบรรยากาศภายในห้องกลายเป็นความลับเฉพาะ ทุกอย่างกำลังเป็นไปตามแผนเรนโซเอ่ยเสียงเรียบขณะนั่งลงหลังโต๊ะทำงานดานเต้เคลื่อนไหวเพราะคิดว่าเซจิทรเขาและที่สำคัญ เขาหยุดเล็กน้อยก่อนหรี่ตาเขาคิดว่าเด็กในท้องเป็นลูกของฉัน ลูกน้องข้างตัวพยักหน้านั่นทำให้เขาขาดสติ และนั่นคือสิ่งที่เราต้องการเรนโซกล่าวต่อเสียงนิ่งเป้าหมายของเราคือเด็กคนนั้นเด็กที่มีสายเลือดของดานเต้ แล้วเซจิ เรนโซนิ่งไปเพียงครู่ก่อนตอบชับช้าฉันไม่ได้อยากทำร้ายเขาแต่เขาคือกุญแจเดียวที่จะทำให้แผนนี้สำเร็จ เขาหลุบตาลงเล็กน้อยสีหน้าอ่านไม่ออกว่าในนั้นคือความแน่วแน่หรือความลังเลกันแน่ อย่าให้เขารู้ตอนนี้รักษาบทบาทไว้จนกว่าเราจะได้ในสิ่งที่ต้องการ และในความเงียบของห้องนั้นเสียงลมหายใจของเรนโซกลับแฝงไปด้วยบางสิ่งที่ไม่เคยเผยให้ใครเห็นมาก่อน สายวันนั้นหลังจากเรนโซกลับจากการประชุมเซจิก็เดินลงมาจากชั้นบนอย่างเงียบงันใบหน้าสดใสในยามเช้าดูหมองลงเล็กน้อยดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความสงสัยที่ยังไม่ได้คำตอบ เขาก้าวเข้ามาในห้องรับแขกแล้วหยุดยืนอยู่หน้าประตูสักพักก่อนจะเปิดเข้าไป เรนโซหันกลับมาเมื่อได้ยินเสียงประตูเปิดรอยยิ้มจางๆแต่มุมปากเมื่อเห็นคนตรงหน้า ตื่นแล้วเหรอ เซจิพยักหน้าช้าๆเดินเข้าไปนั่งที่โซฟาเงียบๆแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ตั้งคำถามในทันที ตรงกันข้ามเขาขยับเข้าใกล้อีกฝ่ายเล็กน้อยดวงตาทอดมองเรนโซด้วยแววอบอุ่นแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ฉันรู้ว่านายเหนื่อยกับทุกอย่างเสียงของเซจินุ่มลงอย่างผิดสังเกตขอบคุณนะที่ยังดูแลฉันกับลูกเสมอ เรนโซชะงักเล็กน้อยมองเขาด้วยความประหลาดใจปนอบอุ่นใจไม่ต้องขอบคุณหรอกนั่นคือสิ่งที่ฉันตั้งใจจะทำ เซจิยิ้มจางก่อนจะเอื้อมมือไปจับมืออีกฝ่ายไว้แน่น ฉันไม่เคยบอกนายชัดๆเลยสินะว่าฉันดีใจที่มีนายอยู่ข้างๆสายตาเรนโซอ่อนลงทันทีเขาขยับตัวเข้าใกล้กว่าเดิมโดยไม่รู้ตัว แต่ในขณะเดียวกันภายใต้รอยยิ้มของเซจิใจของเขากลับเต็มไปด้วยความแน่นตึงที่บอกไม่ถูก ขอโทษนะเขาคิดในใจแต่ฉันต้องรู้ให้ได้ว่านายซ่อนอะไรไว้กันแน่ เขายิ้มให้เรนโซอีกครั้งอย่างแนบเนียนราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากร่างของเซจิลุกขึ้นเดินออกจากห้องอย่างสงบลูกน้องคนสนิทของเรนโซจึงก้าวออกจากมุมเงามืดในห้อง เขาเริ่มระแคะระคายแล้วครับ เรนโซพยักหน้าเบาๆดวงตาเคลือบไปด้วยเงาสงัด เราต้องเร่งแผนก่อนที่เขาจะรู้ความจริงทั้งหมด ท้องฟ้าในยามเย็นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเลือดหม่นบรรยากาศในสวนด้านหลังคฤหาสน์ของเรนโซเงียบสงัดเซจิเดินทอดน่องอยู่คนเดียวท่ามกลางกลิ่นดอกไม้จางๆที่ลอยมากับสายลมดวงตาเขาสะท้อนความสับสนที่ซ่อนอยู่ภายใน แต่แล้วเสียงฝีเท้าเร่งเร้าก็แทรกผ่านความเงียบก่อนที่เสียงหนึ่งจะคำรามออกมาจากเบื้องหลัง เซจิ เสียงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินอีกในสถานที่แห่งนี้ เซจิหันขวับร่างสูงในชุดดำพุ่งตรงเข้ามาในสายตาดวงตาคมกริบของดานเต้เต็มไปด้วยเพลิงโกรธจัด ดานเต้เขาพึมพำอย่างตกใจถอยหลังไปก้าวหนึ่งโดยอัตโนมัติ ดานเต้ก้าวเข้ามาใกล้อย่างไม่รีรอมือกระชากแขนเซจิอย่างแรง นี่มันเรื่องบัดซบอะไรนายหนีฉันไปแล้วไปแรดแต่งตัวเป็นเจ้าสาวให้ศัตรูหรือว่าทำตัวเป็นของเล่นให้มันจนติดใจ ปล่อยฉันก่อนดานเต้นายกำลังทำให้ทุกอย่างเลวร้ายลง เลวร้ายที่มันเลวร้ายเพราะนายทำให้มันเป็นแบบนี้ดานเต้ตะโกนลั่นฉันแทบคลั่งอยู่คนเดียวในขณะที่นายกำลังนอนอยู่ในอ้อมกอดศัตรูสนุกนักใช่ไหมหรือที่แท้ก็อยากเปลี่ยนนายจากลูกน้องมาเป็นเมียของมันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เซจิกำแขนที่ถูกจับแน่นดวงตาเริ่มไหวระริกแต่พยายามคงสีหน้าให้มั่นคง นายไม่เคยฟังฉันเลยสักครั้งไม่เคยถามว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นไม่เคยสงสัยว่านายเองก็อาจเข้าใจผิด ฟังอะไรฟังคำโกหกของคนที่พร้อมจะถอดเสื้อผ้าให้ศัตรูทันทีที่มีโอกาสงั้นเหรอดานเต้กัดฟันแน่นเสียงเย้ยหยันหลุดจากริมฝีปากไม่ต้องแกล้งใส่ซื่อนายเองก็รู้ดีว่าระหว่างฉันกับมันใครที่ให้นายมากกว่ากัน เซจิเบิกตากว้าง นายไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ฮึดดานเต้หัวเราะเยาะดวงตาเต็มไปด้วยความดูแคลนตอนนี้นายไม่ใช่แค่คนทรยศแต่ยังอุ้มท้องลูกของมันอีกต่างหากน่าสมเพชสิ้นดี เซจิ เสียงของดานเต้ดังสะท้อนทั่วสวนท่ามกลางความเงียบงันที่เริ่มหนาวเย็นขึ้นทุกวินาที จากนั้นดานเต้ค่อยๆชักปืนออกมาจากเสื้อสูทเล็งกระบอกปืนตรงมาที่หน้าอกของเซจิดวงตาของเขาแดงก่ำไปด้วยความโกรธแค้น ถ้านายไม่ใช่ของฉันก็อย่าได้เป็นของใครเลย โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ไม่ให้พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ